อากาศหลังฝนตก แต่ว่าคาดว่าสิตกมาอีกจ้ามื้อนี้ อากาศดีพี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ ท้องฟ้า เบิ่งคันแทขาดจ้าบาดที่นี่ นี่ขาดทุกปีจ้า ขาดทุกปีทุกปี เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบักหอยพี่น้อง เห็นบักหอย จักบักหอยอีหยัง มาเบิ่งนำกันจ้า โอ้ย มีปลาน้อยพร้อมพี่น้องพุ้น อุ้ย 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 นี่พี่น้อง จักบ่บักหอยอีหยัง โอ้ย ขาดบักเลิกจ้ะพุ้น ท่วมขาเลย เพียงหัวเข่า ขาดทุกปีจ้ะปองนี่ พี่น้องว่านี่บักหอยอีหยังจ้ะ แม่นบักหอยจูบบ่ ยายว่าบักหอยจูบเด้นี่ แม่นบ่จ้ะ หลายบักคักนี่แม่นหอยจูบบ่พี่น้อง บอกยายแหน่ เต็มอยู่ แม่นหอยจูบบ่จ้ะ มาเบิ่ง มาเบิ่งสิ บักหลายจ้ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เต็มอยู่ ได้มีความรู้เรื่องบักหอย โอ้ ไม้เสียบ นี่จ้ะ เต็มอยู่ แม่นบักหอยจูบบ่จ้ะ นี่แหม แม่นบ่ ให้ความรู้คุณยายนี่เด้อจ้ะเด้อ หลายหลายพี่น้อง อันนี้หอยเชอรี่ อันนี้ยายรู้จักอยู่นี่ อุ้ย อะไรนี่ โอ้ย ตกใจ <laughs> นี่จ้ะ บักหอย แม่นบ่ แม่นหอยจูบบ่จ้ะ คันแทขาดไปพุ้น พุ้น นะ เมื่อกี้ว่าอากาศดี บาดนี้ฝนสิตกอีกละ ครึ้มมาแล้วจ้ะพี่น้อง พุ้น กาฬสินธุ์ฝนเพิ่งตกนี่ละจ้ะ ผู้ใดมีความรู้เรื่องบักหอย บอกคุณยายแหน่เด้อจ้ะเด้อ นี่บักหอยอีหยัง แม่นหอยจูบบ่ คุณยายเข้าใจว่ามันเป็นหอยจูบเด้นี่ แม่นบ่ นี่ คันแม่นหอยจูบสิเอาไปปล่อยสาซั่นเด้ เดี๋ยวนี้บ่แม่นหยังดอก บักหลายจ้ะ พุ้นปลา ปลาซิวก็มี พุ้น พุ้น แล่นสวดๆ อยู่พุ้น พุ้น เบิ่งลูกบักหอยพี่น้องเบิ่ง พุ้น เต็มอยู่ แต่บักหอย จักหอยอีหยัง ยายเข้าใจว่าเป็นหอยจูบนั่นล่ะจ้ะ ไผฮู้จักว่าหอยอีหยังบอกให้เด้อจ้ะเด้อ